นิยายเสียงเรื่องเพลิงรักหัวใจเถื่อน ตอนที่ 11 เพราะรัก เมื่อถึงเวลาเที่ยงของวันก็ได้เวลาพักของคนงานทุกคนป้านวลเตรียมจัดอาหารให้ภูผาเสร็จก็เดินออกมาดูโรงครัวในเหมืองโดยมีมณีรินตามไปช่วยอีกคน น้ำค้าง น้ำค้างเอ้ย ป้านวลเรียกลูกสาว จ๋าแม่ แม่เรียกน้ำค้างทำไมจ๊ะ มณีรินขานรับ ข้ารู้มาว่านายหินไม่ได้เข้ามากินข้าวในโรงครัว แต่ยังอยู่ท้ายเหมือง เอ็งเอาปิ่นโตนี่ไปให้นายหินทีนะ มณีรินลดสายตาลงมองปิ่นโตขนาดกลางที่มารดาถือก่อนที่ใบหน้านวลจะแดงระเรื่อขึ้นมา เอ๊ะ ข้าให้เอ็งช่วยถือปิ่นโตไปให้นายหินแค่นี้ ทำไมต้องทำหน้าแดงด้วยวะป้านวลมองมณีรินอย่างสงสัย ไม่มีอะไรดอกแม่ แดดร้อนขนาดนี้จะไม่ให้น้ำค้างหน้าแดงได้ยังไงล่ะหน้าของน้ำค้างก็ไม่ได้หนาอย่างแม่นะจะได้ทนแดดทนลมมณีรินกลบเกลื่อนมารดาด้วยการยอกย้อน โอ๊ย หญิงสาวร้องรั่นเมื่อได้รับมะเงกเขกกบาลทันทีนางนี่มันเป็นยังไงนะไอ้ลูกคนนี้ ข้าถามเองดีๆไม่ใช่ให้เองมาย้อนข้า โหแม่น้ำค้างก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ มณีรินรูปหัวปลอยๆก่อนที่มือบางจะหยิบปิ่นโตสามใบเถาขึ้นมาถือไว้ เอ็งรีบๆไปเลยนายหินคงหิวแย่แล้วป่านี้ ป้านวลเร่งบุตรสาว จ้าจ้ามณีรินรับคำก่อนจะคว้าหมวกปีกกว้างมาสวมแต่เมื่อสายตาสอดสายไปมองมอเตอร์ไซคันเก่าของคนงานหญิงสาวก็ตะโกนออกลั่นโรงครัวว่าแมงกะไซของใครน้ำค้างขอยืมก่อนนะเดี๋ยวจะเอามาคืนจ้า เออเอาไปเถอะได้ยินเสียงตอบกลับแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครมณีรินสตาร์ทเครื่องและขี่ออกไปทันที หญิงสาวจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ดวงตาคู่สวยสอดสายหาร่างสูงที่คุ้นตาคุ้นใจของหล่อนแต่ก็ไม่เห็นมณีรินจึงคว้าปิ่นโตสามใบเถาและเดินออกหาเรื่อยๆมณีรินเดินหาเท่าไหร่ก็ไม่พบร่างสูงของศิราหญิงสาวเดินเข้าไปหลังพุ่มหญ้าสูงเพราะคิดว่าบางทีหินอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้แต่เมื่อมือบางแหวกหญ้าออกก็พบที่โล่ง เนินเตี้ยๆแต่มีดอกไม้ชนิดหนึ่งขึ้นอยู่เต็มไปหมด ดวงตาคู่สวยก็เบิกกว้างยังตื่นตาตื่นใจ ทำไมนะเธอจึงไม่รู้ว่ามีที่แห่งนี้อยู่ด้วย หญิงสาวเดินเข้าไปเรื่อยๆเหมือนถูกมนต์สะกด ความงามของธรรมชาติเบื้องหน้าทำให้หญิงสาวลืมทุกอย่างจนหมดสิ้นหญิงสาวต้องคู่กับดอกไม้สวยๆมณีรินก็ไม่ได้อยู่เหนือกฎเกณฑ์นั้นเสียด้วย เท้าบางๆก้าวเข้าไปช้าๆและนั่งยองๆบนส้นเท้า ยื่นมือไปแตะดอกไม้สีขาวที่มีลำต้นเตี้ยๆเป็นพุ่มมีกลีบแยกออกเป็น6กลีบอะแฮมเสียงกระแอมดังขึ้นปลุกให้มณีรินตื่นจากภวังค์หญิงสาวหันไปมองตามเสียงและได้เห็นร่างสูงของศิรายืนอยู่มาทำอะไรที่นี่น้ำค้าง ศิราถามพลางสาวเท้าเข้ามาใกล้ มณีรินทรงตัวยืนขึ้นมือบางยกปิ่นโตชูขึ้นให้ชายหนุ่มดู น้ำค้างเอาปิ่นโตมาส่งให้พี่หิน ศิลา หลุบตาลงมองปิ่นโตนิดหนึ่งก่อนจะมองสบตาคู่สวย ดวงตาคมกริบจ้องมองมานั้นทำให้หญิงสาวใจสั่นใบหน้างามแดงระเรื่อทันที เหรอ ฉันคิดว่าเธอคิดถึงฉันเสียอีก เปล่านะ น้ำค้างจะไปคิดถึงพี่หินทำไมแม่ให้เอาปิ่นโตมาให้เพราะเห็นว่าพี่หินไม่อยู่ในโรงครัวต่างหากมณีรินบอกพลางก้มหน้างุดว่าแย่จัง ฉันอุตส่าห์คิดถึงเธอแทบแย่แต่เธอกลับไม่ได้คิดถึงฉันเลยสักนิดศิราชะงักเท้ายกมือขึ้นกอดอกตามสไตล์ของเขา ริมฝีปากสีเข้มยกมุมขึ้นเล็กน้อย มณีรินไม่ตอบหล่อนมองหาที่วางปิ่นโตก่อนจะพบและเดินผ่านชายหนุ่มเอาปิ่นโตไปวางไว้ใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง หญิงสาวหันหลังกลับแต่ร่างบางก็ตกอยู่ในอ้อมแขนของศิราที่เดินตามมาตอนไหนก็ไม่รู้อุ๊ยพี่หินปล่อยน้ำค้างเถอะ น้ำค้างต้องรีบกลับไปช่วยแม่มณีรินยันมือบางกับร่างกายของเขาไว้สุดฤทธิ์หัวใจดวงน้อยเต้นกระหน่ำรัวราวกับกลองป้านวลมีคนช่วยเยอะแล้ว แต่ฉันสิไม่มีใครช่วยเลย มณีรินเงยหน้าขึ้นมองศิราอย่างสงสัยพี่หินจะให้ช่วยอะไรหรอหญิงสาวถามเบาๆก็ช่วย อยู่เป็นเพื่อนฉันตอนกินข้าวก่อนไงคำตอบของศิราทำให้มณีรินรอบถอนหายใจยาวอย่างโล่งอกหล่อนได้ยินเสียงหัวเราะในลำคอของชายหนุ่ม แค่นี้ก็ถึงกับถอนหายใจเชียวหรอน้ำค้างความนุ่มนิ่มของร่างบางและกลิ่นหอมอ่อนๆจากร่างกายสาวทำให้ศิราต้องกดจมูกและปากร้อนๆ ลงบนขมับบางของมณีรินเธอกลัวฉันเหรอน้ำค้างศิราถามพอรับรู้ถึงร่างบางที่สั่นสะท้านของหญิงสาว ไม่กลัว ทำไม น้ำค้างจะต้องกลัวพี่หินด้วยล่ะ มณีรินปฏิเสธเสียงเบา ไม่กลัว แล้วทำไมต้องตัวสั่นขนาดนี้ด้วยล่ะ ศิราไล้ริมฝีปากร้อนๆจากขมับลงมาที่แก้มนวลมือใหญ่ยกขึ้นมานวดคลึงเบาๆที่ต้นคอเล็กของหญิงสาว น้ำค้าง มณีรินพูดได้เพียงเท่านั้น ริมฝีปากร้อนเผากดลงมาบนเรียวปากนุ่มเบาๆก่อนจะกดลงหนักๆมือใหญ่ช้อนท้ายทอยของหญิงสาวเอาไว้เพื่อรองรับศีรษะเล็กๆที่หงายแหงนเนื่องจากเขากดจูบลงอย่างหนักหน่วงน้ำค้าง ศิราเรียกชื่อหญิงสาวชิดเรียวปากนุ่ม คะ มณีรินก็ขานรับไปด้วยสติที่เลื่อนลอยฉันต้องการเธอเหลือเกิน เสียงทุ้มๆของศิราเริ่มสั่นพร่า ชายหนุ่มราริมฝีปากออกจากเรียวปากนุ่มเลื่อนไร้ไปตามลำคอระหง ค่ะใบหน้างามหลับตาพิมพ์ลมหายใจของหญิงสาวสะดุดเมื่อชายหนุ่มเม้มเบาๆฉันขอได้ไหมคนดี มณีรินไม่ตอบเพราะสติของเธอตอนนี้กระเจิดกระเจิงไปไกลมือบางจิกปลายเล็บลงที่บ่ากว้างของศิราด้วยความรันจวนจากไฟสว่างที่แผดเผาชายหนุ่มเลื่อนฝ่ามือใหญ่มาด้านหน้าลูบไล้ไปตามเรือนกายของหญิงสาวว่ายังไงล่ะสาวน้อยยังไม่ตอบฉันเลยนะชายหนุ่มทวงคำตอบ ดวงตาที่หลับพริ้มของมณีรินปือขึ้นเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำทวงจากชายหนุ่มพี่หินว่าอะไรนะคะศิลาเงยหน้าจากซอกคอหอมกรุ่น มองจ้องเข้าไปในดวงตาที่หรี่ปรือ นี่เธอไม่ได้ฟังที่ฉันถามเลยเหรอน้ำค้าง ช่างเถอะ ถึงเธอจะไม่ตอบฉันก็ต้องได้ในสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ดีกินข้าวเอาแรงก่อนดีกว่าเรื่องอื่นค่อยทำต่อจากนี้ศิลาบอกแล้วยิ้มใส่ตาที่หรี่ปือของหญิงสาวชายหนุ่มก้มลงไปหยิบปิ่นโตด้วยมือข้างหนึ่ง และมืออีกข้างก็จับจูงมือบาง เดินผ่านดอกไม้สีขาวเป็นพุ่มๆเมื่อผ่านสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้มาแล้ว ชายหนุ่มก็พามณีรินเดินเข้าไปตรงชะง่อนผาหินสูงจากพื้นดินที่หล่อนยืนอยู่ประมาณตึก3ชั้นและมีทางเดินเข้าไปในชะง่อนผาหินถ้ำที่นี่นอกจากมีดอกไม้สวยๆแล้วยังมีถ้ำด้วยหรอคะ มณีรินถามยังตกใจ ใช่ที่นี่ไม่มีใครรู้นอกจากฉันกับนายหัวภูผาและจะมีก็อีกคนที่บังอาจล่วงล้ำเข้ามาใครกัน มณีรินถามใส่ซื่อปากก็พูดขาก็เดินตามแรงจูงของศิลาต้อยๆ ก็เธอไงน้ำค้าง ศิลาหันมาบอก ก็จะหันกลับและเดินต่อไป แล้วพี่หินจะพาน้ำค้างไปไหนเนี่ย มณีรินชักสงสัยมารู้สึกว่าเดินเข้ามาลึกจนมืดตื้อๆ ศิลาก็ยังไม่ยอมหยุดเดิน ว้ายหญิงสาวกรีดเสียงร้องออกมาเมื่อมีเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งบินผ่านหัวของหล่อนไป นกมีหูหนูมีปีกน่ะมันไม่ทำอะไรหรอกแค่ตกใจเพราะเสียงของเรารบกวนที่นอนของมันชายหนุ่มบอกมณีรินก็พยายามจะไม่กลัวเจ้านกมีหูหนูมีปีกที่เขาว่า แต่ก็อดหวั่นใจเล็กๆไม่ได้ แต่เมื่อมือหนากระชับมือบางเพิ่มขึ้นหัวใจดวงน้อยก็รู้สึกเต็มตื้นขึ้นมาทันทีทั้งสองคนเดินต่อเข้าไปเรื่อยๆไม่นานก็พบแสงสว่างที่ส่องเข้ามา เอ๊ะ มีทางออกด้วยนี่นา ใช่สิ ถ้าไม่มี แล้วเธอคิดว่าฉันจะพาเธอเข้ามาทำไมล่ะ ยังมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่าดอกกาหลงข้างนอกอีกนะ ดอกกาหลงเหรอคะ พี่หินรู้จักด้วยเหรอ รู้สิ ก็ฉันเป็นคนปลูกเองกับมือนี่นา ศิลาตอบ ฮะ พี่หินปลูกเองทั้งหมดเลยเหรอ มากมายขนาดนั้นน่ะนะ มณีรินแปลกใจ ใช่สิ ทำไม เธอคิดว่าฉันทำมันไม่ได้หรือไงน้ำค้าง เสียงฉุนๆนั้นทำให้หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เปล่านะ น้ำค้างไม่ได้พูดอย่างนั้นซะหน่อย แต่แปลกใจว่าทำไมคนอย่างพี่หินถึงสนใจดอกไม้ด้วย ศิลาหันมองหน้านวลที่เริ่มมองเห็นรางๆจากแสงสว่างที่ส่องเข้ามาจากปากถ้ำ ถ้าไม่ใช่ดอกกาหลง ฉันคงไม่ปลูกหรอก เขาบอก ทำไมเหรอคะ ดอกกาหลงเป็นดอกไม้ ที่ผู้หญิงที่ฉันรักมากที่สุดชอบ ฉันปลูกเอาไว้เพื่อระลึกถึงเธอคนนั้น หัวใจดวงน้อยของมณีรินกระตุกวูบ จากที่เคยพองโตจนคับแน่น ตอนนี้แฟบลงจนเหลือเท่าเดิม มณีรินไม่มีเวลาเศร้าใจมากนัก เมื่อชายหนุ่มพาหญิงสาวมาหยุดที่ปากถ้ำอีกฝั่งหนึ่ง ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างขึ้น เมื่อมองเห็นน้ำตกและลำธารเล็กๆ โอ้โห สวยจังเลย หญิงสาวบอกออกมาอย่างเบลอๆ ด้านหน้าของทั้งสองเป็นน้ำตกสายเล็กๆ ไหลลงมาตามโขดหินเป็นขั้น จนถึงพื้นด้านล่าง และไหลต่อไปเป็นลำธารเล็กๆ น่ารัก ชายหนุ่มจับมือบางแน่นขึ้น มาต้องปีนป่ายลงไป และเมื่อถึงช่วงไหนที่หญิงสาวก้าวลงเองไม่ได้ ศิราก็จะรวบร่างบางลงมาอย่างมั่นคง เมื่อมาถึงลำธาร ชายหนุ่มก็เลือกพาหญิงสาวมานั่งลงบนโขดหินใหญ่ มือใหญ่เปิดปิ่นโตออกรวดเร็ว พอรู้สึกหิวขึ้นมาดื้อๆ และตั้งใจว่าจะกินของหวานหลังจากของคาวด้วยในมื้อนี้ ศิลายกมุมปากขึ้นอย่างอารมณ์ดี น้ำค้าง ไม่กินด้วยกันเหรอ ศิลาถาม เพราะหญิงสาวมัวแต่นั่งเล่นน้ำใสแจ๋วยังมีความสุข ไม่ล่ะ พี่หินกินเถอะ น้ำค้างอยากเล่นน้ำน่ะ มณีรินหันมาบอก ใบหน้านวลแจ่มใสมีความสุข น้ำค้าง ถ้าเดินอ้อมก้อนหินก้อนนั้นไป จะมีบ่อเล็กๆ ลงไปแหวกว่ายได้นะ ศิลาแนะนำ พลางชี้นิ้วให้หญิงสาวดู มณีรินยิ้มกว้างเดินไปตามที่ชายหนุ่มชี้ แล้วหญิงสาวก็ต้องตาโตขึ้นอีกระลอก มาเห็นบ่อน้ำเล็กๆ ที่มีน้ำใสแจ๋วและเย็นเฉียบ ด้วยความที่อยากเล่นน้ำแบบนี้มานานแล้ว หญิงสาวจึงถอดเสื้อผ้าออกอย่างรวดเร็ว จนร่างกายเปลือยเปล่า ความสุขที่กำลังมาเยือนทำให้มณีรินลืมสิ้นทุกอย่าง ลืมแม้กระทั่งว่าศิราอยู่ด้วย หญิงสาวก้าวลงไปในน้ำเย็นๆด้วยความรู้สึกดี ปลอดโปร่ง ผ่อนคลาย ทำให้มณีรินหลับตาลง ความร้อนจากแสงแดดในตอนเที่ยงๆไม่ทำให้หญิงสาวรู้สึกร้อนเลยสักนิด เมื่อได้ลงมาแช่น้ำเย็นๆแบบนี้ ร่างสูงเดินตามมาหยุดชะงักทั้งร่างกายและลมหายใจ ดวงตาคมเปล่งประกายวาววับขึ้นมาเมื่อมองเห็นเงือกน้อยที่หลงเข้ามาในลำธารน้ำตก แทนที่จะอยู่ในทะเลอย่างที่ควรจะเป็นร่างอรชรอ่อนแอนของมณีรินประจักษ์แก่สายตาของเขาปลุกความกำหนัดให้ศิราโดยไม่รู้ตัว ชายหนุ่มค่อยๆสาวเท้าเข้าไปใกล้ช้าๆ หญิงสาวเอาแต่แหวกว่ายโดยไม่สนใจเขาเลยทำให้ศิราต้องถอดเสื้อผ้าจนร่างกำยำนั้นเปลือยเปล่าแล้วค่อยๆลงไปในน้ำเย็นๆนั้นโดยไม่ให้มณีรินได้รู้ตัวหญิงสาวหันกลับมาเพื่อจะโผล่ร่างกลับแต่ร่างกำยำที่เห็นชัดเจนในน้ำใส ดำผุดดำว่ายมาหาหล่อนทำให้หญิงสาวต้องยืนนิ่งอย่างตกใจศิราพุ่งตัวเข้าหามณีรินก่อนจะรวบร่างบางนั้นเอาไว้ในอ้อมแขน และทรงตัวขึ้นพร้อมกับร่างของเธอแนบอยู่บนร่างของเขาว้าย มณีรินกรีดร้องแต่ก็ต้องเงียบลงเมื่อเห็นใบหน้าของชายในดวงใจ มือบางเกาะเกี่ยวบ่าแข็งแกร่งเอาไว้แน่นลำตัวของมณีรินถูกรวบขึ้นอยู่ระดับลำคอของชายหนุ่มน้ำค้างฉันขอนะ ได้โปรดศิราร้องขอสิ่งที่ต้องการเสียงกระเซาและก้มใบหน้าลงหาร่างสวยของเธอว่ายังไงล่ะน้ำค้างให้ฉันได้ไหมคนดีชายหนุ่มวอนขออีกครั้งมณีรินไม่ตอบเพราะหญิงสาวเขินอายเกินกว่าจะตอบได้ แต่กดเรียวปากนุ่มของตนลงบนริมฝีปากหนาเข้มศิรารับรู้คำอนุญาตด้วยการกระทำนั้นอย่างพอใจ ชายหนุ่มเงยหน้ารับจูบเงอะงากจากหญิงสาวที่เป็นลูกศิษย์และกำลังสอนภาคปฏิบัติกับครูหนุ่มด้วยเช่นกัน ก่อนจะส่งปากนุ่มเข้าหาปากของเธออีกครั้ง ดวงตาคมกริบกว่าสายตามองความงามทุกสัดส่วนที่ประกอบกันขึ้นเป็นมณีริน ก่อนจะไล่สายตาลงมาที่ร่างกายของหญิงสาว พี่หิน สวยจังที่รัก ศิลาบอกเบาๆแต่คำหวานที่เรียกเธอว่าที่รักนั้นโดนใจมณีรินเข้าเต็มๆ ดวงตาที่หรี่ปือเบิกขึ้นเล็กน้อย ที่รักเหรอคะ แล้วรักหรือเปล่าล่ะหญิงสาวถามเสียงแผ่วหัวใจดวงน้อยจดจ่อกับคำตอบที่กำลังจะได้ยินไม่ว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธเธอก็ยินยอมมอบใจมอบกายให้เขาโดยไม่มีข้อแม้ใดๆ ศิราเงยหน้าขึ้นมองมณีรินดวงตาคมกริบที่เต็มไปด้วยไฟปรารถนาสบเข้ากับดวงตาคู่กลมโตที่หรี่ปือของหญิงสาวมณีรินกลั้นใจรอคำตอบจากชายหนุ่มเธออยากได้ยินคำว่ารักจากฉันเหรอน้ำค้างศิราย้อนถามหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าค่ะ แต่ถ้านายหินไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไร และต่อไปน้ำค้างขอไม่ให้นายหินเรียกน้ำค้างว่าที่รักอีกน้ำค้างไม่ต้องการฟังคำนี้เพราะอารมณ์ที่พาไปแต่อยากได้ยินคำพูดที่ออกมาจากใจมากกว่า ศิลาขมวดคิ้วเข้มเข้าหากันอารมณ์ความต้องการยังคงเต็มเปี่ยมไม่ได้ลดน้อยลงแม้แต่น้อยแล้วเธอล่ะน้ำค้างรักฉันหรือเปล่าศิลากัดฟันถามสิ่งที่อยากรู้ออกไปท่าทีของมณีรินก็แสดงออกมาโดยตลอดแม้จะไม่ชัดเจนแน่ใจสักเท่าไหร่ แต่เขาก็คิดว่าดูไม่ผิดหญิงสาวมีใจให้เขาอย่างแน่นอน และยิ่งตอนนี้หญิงสาวมอบกายให้เขาได้เชยชมโดยไม่ขัดขืนยิ่งเป็นสิ่งแน่ชัด ชายหนุ่มก็อยากรู้ความจริงจากใจของหญิงสาวอยู่ด้วยพี่หินดูไม่ออกหรอคะว่าน้ำค้างยอมทุกอย่างเพราะอะไร มณีรินน้ำตาซึมและกลั้นใจอีกครั้งเพื่อจะบอกความในให้ชายหนุ่มในดวงใจได้รับรู้ เพราะน้ำค้างรักพี่หินค่ะ ได้ยินไหมคะว่าน้ำค้างรักพี่หินจบคำสารภาพของมณีรินศิลาก็กดจูบลงบนเรียวปากนุ่มอย่างหนักหน่วงจูบเร่าร้อนกระชากวิญญาณนั้นทำให้หญิงสาวหายใจหายคอแทบไม่ทัน ศิลาถอนริมฝีปากออกและทรงตัวขึ้นฉันชอบเธอนะน้ำค้าง ชอบมากและสักวันฉันสัญญาว่าฉันจะบอกรักเธอได้แน่นอนชายหนุ่มจูงมือบางแตะขอบสวรรค์ไปพร้อมๆกันหัวสมองของหญิงสาวขาวโพลนไปหมดความรู้สึกในตอนนั้นปลอดโปร่งโล่งสบายเธอเป็นของฉันแล้วนะน้ำค้าง ห้ามมองชายอื่นเด็ดขาดฉันหวงศิลาบอกชิดปากนุ่มลุกขึ้นเถอะค่ะพี่หินไม่ไปทำงานต่อหรอ นี่คงเลยเวลาเข้างานมาเยอะแล้ว มณีรินบอกเสียงเบา เนื่องจากลมหายใจที่ยังไม่เป็นปกติดีศิลาไม่ตอบแต่ยอมลุกขึ้นแต่โดยดี มณีรินทรงตัวตามความเจ็บแปลบยังคงมีอยู่ทำให้หญิงสาวต้องนิ้วหน้าน้อยๆเป็นอะไรเจ็บหรอชายหนุ่มถามยังเป็นห่วงมณีรินยิ้มบางๆให้แต่ไม่ตอบเพราะหล่อนอายเกินกว่าจะพูดออกมาได้ หญิงสาวทิ้งตัวลงในน้ำเย็นๆก่อนจะยกมือบางขึ้นรูปไล้ไปตามร่างกายชายหนุ่มมองกิริยาเป็นธรรมชาติของหญิงสาว แล้วต้องกลั้นใจ เมื่อหญิงสาวหันกลับมามองจะยืนเฉยทำไมล่ะขึ้นไปใส่เสื้อผ้าได้แล้วค่ะ มณีรินบอกแต่เมื่อมองเห็นความปรารถนาที่ออกมาจากดวงตาคมกริบคู่นั้น หญิงสาวก็ต้องส่ายหน้าอย่ามองน้ำค้างแบบนั้นนะ น้ำค้างไม่ต่อรอบสองตอนนี้แน่นอนหญิงสาวบอกออกไป แล้วก็ต้องหน้าแดงก่ำก่อนจะว่ายน้ำหนีร่างสูงไปอีกฝั่งแล้วก็สวมเสื้อผ้าของตนศิราหัวเราะรั่นกับคำพูดแทงใจดำของหญิงสาวชายหนุ่มรีบว่ายน้ำกลับไปตามหญิงสาวที่ปีนขึ้นไปสวมใส่เสื้อผ้าก่อนแล้ว ทั้งคู่ออกจากถ้ำลับแห่งนั้นในเวลาบ่ายแก่ๆหญิงสาวมองพุ่มดอกไม้กาหลงพลางคิดถึงคำพูดที่เสียดแทงใจดำอย่างแรงของชายหนุ่มดอกกาหลงเป็นดอกไม้ที่ผู้หญิงที่ฉันรักมากที่สุดชอบ ฉันปลูกเอาไว้เพื่อระลึกถึงเธอคนนั้น เธอยังไม่รับปากฉันเลยนะน้ำค้าง ว่าจะไม่มองชายอื่นนอกจากฉันอีก ศิราทวงคำตอบหญิงสาวที่ยังคาใจ มณีลินละสายตาจากดอกกาหลงหันกลับมายิ้มกว้างน่ารักให้กับชายหนุ่ม แค่เขาบอกว่าหวงหล่อนก็ดีใจมากแล้วล่ะหญิงสาวไม่ตอบแต่เอื้อมมือบางคว้าปิ่นโตที่เบาหวิวมาถือเอาไว้แล้วเดินจ้ำอ้าวเร็วๆหนีศิราไปยังมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่เฮ้ยน้ำค้างเธอยังไม่ตอบฉันเลยนะน้ำค้าง ศิราก้าวเดินตามหญิงสาวสตาร์ทรถออกไปอย่างรวดเร็ว และหันมาส่งยิ้มกระชากใจให้ชายหนุ่มน้ำค้างมีตานะคะ แล้วก็ต้องทำงานช่วยแม่ด้วยถ้าไม่มองผู้ชายเลยไม่ได้หรอกค่ะมณีรินตอบก่อนจะเร่งเครื่องออกไปทิ้งชายหนุ่มให้ยืนมองตามหลังแบบงงๆ